จะพูดเรื่องของรายงานการประชุมอ่า ก็ บังเอิญวันนี้มาสอนเรื่องของการเขียนรายงานการประชุมอ่านะฮะการเขียนรายงานการประชุมที่ดีเนี่ย มันน่าจะต้องทำแบบไหนทำยังไงแน่นอนหลายๆคนก็ตอบว่าเออต้องเข้าใจง่ายภาษาง่ายต้องข้อมูลครบถ้วนอ่า ไม่ผิดครับ แต่ประเด็นคือ ก็ต้องถามว่าใครเป็นคนตรวจรายงานการประชุมเราล่ะ นะครับ คนตรวจรายงานการประชุมเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสักสองคน คนที่แรกก็คือหัวหน้าเรา นะฮะคนที่สองก็คือลูกค้าถ้าลูกค้าต้องเข้าประชุมกับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้รายงานการประชุมที่พูดมาเมื่อกี้สามข้อเนี่ยนะฮะ จะถูกหรือไม่ถูกเนี่ยต้องไปดูที่คนตรวจ นะครับคนตรวจคือหัวหน้าเราเพราะฉะนั้นวันนี้รายงานการประชุมที่ถูกต้องต้องไปดูหัวหน้าเราว่าหัวหน้าเราอ่ะเขาเป็นคนแบบไหนเขาต้องการรายงานการประชุมแบบใดอ่า นะครับ รายงานการประชุมฉบับเดียวกันส่งให้หัวหน้าดูนะฮะกับส่งให้ลูกค้าดูก็อาจจะคนละเวอร์ชัน นะครับอาจจะไม่เหมือนกัน ส่งให้หัวหน้าดูให้หัวหน้าตรวจเนี่ยนะครับอาจจะต้องละเอียดถ้าหัวหน้าเราเป็นคนละเอียดนะฮะ แต่ถ้าเราส่งให้ลูกค้าดูลูกค้าอาจจะชอบประเด็นสำคัญเราอาจจะต้องทำไมครับทำรายงานการประชุมในประเด็นที่สำคัญเห็นไหมครับว่ารายงานการประชุมที่ดี นอกจากจะเข้าใจง่ายแล้วภาษาง่ายข้อมูลครบแต่มันอยู่กับคนตรวจครับว่าเขาต้องการแบบไหน และซ้ำร้ายนะครับหัวหน้าบางคนอาจจะต้องการรายงานการประชุมที่ครบทุกตัวหนังสือเลยครบทุกคำพูดอย่างเงี้ยโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมครับว่ารายงานการประชุมที่ดี ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่เราเป็นคนกำหนดว่า รายงานการประชุมต้องเข้าใจง่ายภาษาง่าย ไม่ใช่นะฮะ รายงานการประชุมที่ดีก็อยู่ที่คนตรวจ ซึ่งคนตรวจจะเป็นหัวหน้าหรือลูกค้า ไปศึกษานะฮะว่าหัวหน้าหรือลูกค้าเราอะนะครับเขาต้องการรายงานการประชุมแบบไหนอ่าเพราะนั้นก็เขียนรายงานการประชุมให้สิ่งให้มันตรงกับเขาต้องการ อย่าเขียนรายงานการประชุมให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการแต่ต้องกะแต่ต้องตรงกับหัวหน้าหรือลูกค้าซึ่งเป็นคนตรวจรายงานการประชุม <laughs> ลูกค้าไม่ได้ตรวจโดยตรงแต่เขาอ่านแล้วเขาต้องใช้นั่นแหละเรียกว่าตรวจนะครับโอเคสวัสดีครับไปพบกัน